นะครับสวัสดีครับช่องอาจารย์หนูซีแซดเหมือนเดิมเช่นเคยขี้โม้ตามเคยดราม่าได้ดราม่าได้ด่าได้ ผมไม่ว่าครับคอมเมนต์ทุกอย่างทุกคนนะครับร้อยพ่อพันแม่ย่อมมีความคิดที่ต่างกันออกไป แต่วันนี้ผมจะมาสาธิตการที่เรา นั่งนะครับนั่งในเก้าอี้นั่งในเก้าอี้เวลาเราที่ไปกินกาแฟหน้าบ้านกินกาแฟตามร้านค้าอะไรแบบนี้ บางคนก็จะนั่งปกติบางคนนั่งปกติ บางคนก็นั่งขาไขว่ห้าง นั่งขาไขว่ห้าง ขาไขว่ห้างนี่มันจะมีประโยชน์ยังไง มันมีประโยชน์แน่นอน กรณีที่เรานั่งกอดอกนะนั่งกอดอกเสร็จแล้วดูดบุหรี่ ดูดบุหรี่ตาก็มองชมนกชมไม้ไปเรื่อยๆแต่เราไม่รู้ว่าเหตุการณ์ข้างหน้าเรา จะมีเหตุ เขาอาจจะมาลอบยิงเรา ลอบยิงเราหน้าบ้าน เราก็อาจไม่รู้ได้ แต่เรามีเทคนิคผมมีเทคนิคนะครับ ปืนเราพกไว้อยู่แล้ว เราไปนั่งพูดคุยกับชาวบ้านอะไรก็แล้วแต่ จังหวะที่เรานั่งกอดอกปุ๊บถ้าเกิดเหตุ ถ้าเกิดเหตุเราจะขึ้นยังไง ถ้าเราฝึกชำนาญจริงๆฝึก การใช้อาวุธของเราได้คล่องเราสามารถทำได้หมด แต่กรณีนี้ผมจะลอง ขึ้นมือเดียวครับแต่เราจะใช้ขาที่แบบการนั่งไขว่ห้างนี้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด คือชักขึ้นมา ชักขึ้นมาชักขึ้นมาแล้วเปลี่ยนมือ เปลี่ยนมือเราใช้ขาไขว่ห้างนี้ ตรงนี้ หน้านี้ตรงนี้ ดันตรงนี้ ดันตรงนี้ แล้วก็ปล่อยไป แล้วก็ยิง ลูกอยู่ในรังเพลิงแล้วนะครับนี่ จับแบบนี้ รถนุกนะครับรถนุกไว้ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูอีกรอบนะครับ ในกรณีที่เราเผลอ เราเผลอเราไม่ได้ตั้งใจที่จะระวังตัวอะไรแต่เรามีทักษะอยู่แล้วเราฝึกมามันจะทำได้ตามอัตโนมัติ มันอยู่ใน จิตสำนึก การที่เราฝึกหนักมันไม่ผิดนะครับ การที่เราฝึกหลายๆแบบก็ไม่ผิด แต่บางคนเขาก็ว่าผิดทำไมไม่ชักแล้วขึ้นแบบนี้แล้วก็ยิงเลยอันนั้นก็ได้ชักแบบนี้แล้วก็ตบยิงเลยก็ได้ถ้าเราฝึกมาถึงนะครับ ถ้าเราเก่งพอ อันนี้ผมจะมาทำคือทำให้ดู การฝึกหลายๆแบบ เราฝึกให้เรามีความชำนาญการใช้อาวุธมากกว่ามัน แล้วเราจะได้เปรียบ ได้เปรียบยังไง กูไวกว่ามึง 0.5 วิหรือ 0.1 วิ เราก็มีโอกาสที่จะชนะ แต่ถ้าเราช้ากว่ามันประมาณแค่ครึ่งวิ เราก็จบแล้ว แต่ถ้ามันโดนยิงไม่หัว เราโดนไหปลาร้าโดนอะไรแบบนี้ ถ้าไม่โดนปอดหรือโดนหัวใจมันไม่อยู่ มันไม่ใช่ยิงตุ้งแล้วเรียบร้อย ไม่มี แต่ถ้าพวก 11.44 .357 เนี่ยแน่นอน แต่ถ้า 9 มม. ปั้งเราได้สวนอยู่แล้ว ใจเราไม่ได้ขาดขนาดนั้น ไม่ใช่ว่ายิงปุ๊บแล้วเราฟูกเลย นอกจากโดนหัว ถ้าโดนหัวโดนแกนสมองทะลุนี่คือ มันจะช็อกเลย ปึ้งคือขาขาดแคลเซียมเลย แต่นี่ผมจะมาสาธิตให้ดูนะครับ สาธิตให้พี่ๆ FC ทุกคนได้ดูได้เข้าใจว่าสิ่งที่ผมทำไปที่พูดคือสอนนะครับ มาสอนมาแนะนำ ไม่ได้มาด่าไม่ได้มาอะไรทั้งนั้น สอนเพื่อที่จะอัดเทคนิคให้ เทคนิคการใช้อาวุธที่เรามี ไม่ว่าจะเป็นก๊อกซีแซดสมิธ เราต้องรู้หมด กลไกของมันมีอะไรหน้าที่ของแต่ละชิ้นส่วน ชิ้นส่วนมันมีอะไรบ้าง ไอ้นี่มันมีหน้าที่อะไร เราต้องศึกษาให้ถ่องแท้ ถ้าเราศึกษาไม่ถ่องแท้ เราแค่เดาเอ้ยทำไมมันยิงแบบนี้ได้พี่ทำไมพี่ไม่ชัก แล้วทำไมพี่ต้องไปตบพี่ตบทำไมทำไมพี่ชักแล้วปืนมัน double ทำไมพี่ไม่ยิงเลย อันนั้นคือปืนมันมีประสิทธิภาพของเขาอยู่แล้ว แต่เรามาปรับตัวเข้าใช้กับปืน เราให้ที่ผมฝึกคือเราพยายามใช้หลายๆแบบ หลายๆมุมมอง หลายๆการกระทำซึ่งเราฝึกเยอะมันไม่ได้ผิด แต่มันจะผิดตอนที่มีเหตุ มีเหตุแล้วเราใช้ไม่เป็น เราไม่ฝึกเลยเราดูเขาก็ไม่เท่ากับเราทำเองครับ เราไปฟังเข้ามาก็ไม่เท่ากับเราลงมือทำ10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็น10 ตาเห็นไม่เท่ามือคำ10 มือคำไม่เท่าลองทำดู นี่ฝากให้ FC คิดนะครับ ที่ผมพูด สิ่งที่ผมมาสอนนี่มีความรู้แน่นอน ผมบอกเลยทุกคลิป ทุกคลิปที่ผมสอนไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปแรกจนคลิปสุดท้าย ไม่ว่าจะคนจะเข้ามาว่าหรืออะไรก็ช่าง แต่คุณได้ความรู้แน่นอนคุณได้เปรียบเพื่อนแน่นอน ไม่มากก็น้อย อันนี้ผมจะทำให้ดูนะครับ พูดเยอะก็เปลืองน้ำลาย <laughs> สมมุติเรานั่งนะครับ นั่งกอดอก นั่งกอดอก เราจับขึ้นมาปุ๊บ เราชักขึ้นมาปุ๊บ เปลี่ยนมือ เปลี่ยนมือ เปลี่ยนมือเสร็จดันตรงนี้ ดันตรงขานี่ ดัน นี่ดันเสร็จนี่ ลูกมันจะมารอในรังเพลิงแล้ว เราแค่ปล่อยไป ปล่อยไป แล้วก็ยิง เดี๋ยวผมเคลียร์ปืนก่อนครับ ลดนุกไว้ก่อน เดี๋ยวผมจะทำให้ดูใหม่อีกรอบ เราชักขึ้นมาปุ๊บ เปลี่ยนมือ ดัน ดันกับขา ดันกับขากางเกง ปล่อย ดัน ดันแรง ดันแรง ปล่อยขากางเกง เราก็ยิง ปึ๊บ เราต้องฝึกให้ความชำนาญนะครับ เราอย่าประมาท สิ่งที่ผมทำนี่คือผมไม่ประมาท ผมฝึกทุกวัน ฝึกทุกวัน เราใส่ลูกไว้ เราลดนุกไว้ ลดไว้แล้วเราก็นั่ง นั่งธรรมดาปุ๊บ เสร็จปุ๊บเราชักขึ้นมา ชักขึ้นมาเสร็จเปลี่ยนมือ เปลี่ยนมือเสร็จปุ๊บ กำ กำเสร็จแล้วเหวี่ยงปุ๊บ ก็ยิง ลดนุก นั่งปุ๊บ ชักขึ้นมาปุ๊บ เปลี่ยนมือ ปุ๊บ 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 ทำการยิง ใช้ขาให้เกิดประโยชน์ ชักขึ้นมาปุ๊บ เปลี่ยนมือ ดัน ดันเสร็จแล้วปล่อย แล้วก็ยิง นั่งปุ๊บ ชักขึ้นมาปุ๊บ เปลี่ยนมือเสร็จแล้ว กำให้สุด แล้วก็ปล่อยไป เวลาเราเคลียร์ปืนเราคว่ำมือลง เราเก็บลูกเลย เวลาเราตรวจปืนเรากำแบบนี้ก็ได้ ตรวจแบบมืออาชีพนี่ ตรวจแบบนี้ กำมานิดเดียวมองเห็นแล้ว ปึ๊บ แล้วก็ลดนุก